เอามาครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาต้มเนื้อ กินกับแจ่วขมนะครับเนาะยามมื้อแลงครับลมพัดเย็นๆครับอันดับแรกก็ต้มน้ำไว้ น้ำบ่ทันร้อนดอกใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อน นี่ครับข่าตะไคร้ลงไป บ่ต้องรอให้น้ำเดือดครับใส่ลงไปเลยนี่ ต้มแบบกินบ้านบ้านเรานี่แหละ ผักก็เนี่ยใส่เกลือลงไปนำเนี่ย ใส่เกลือลงไปให้มันเปื่อยไวจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะต้มบ่หลายครับต้มจักห้านาทีสิบนาทีก็พอแล้วสุกหลายมันสิหยาบครับเนาะ ลวกลงไป ผักก็ใส่เนื้อลงไปพร้อมกันเลยนี่ครับเนื้อเสือได้มาจากตลาดใหม่ใหม่ครับโอ้โหต้มสุกแล้วรับรองว่า ยำนี่เด้งสู้ เนี่ยครับเนี่ย เราใส่อันนี้เราก็ต้มลงไปนะครับเนาะ แต่ว่าเนี่ยต้มลงไปแล้วลืมครับบัดนี้ครับลืมคักๆเนี่ยลืมใส่กระเทียมดองใส่กระเทียมดองมันสิมีรสชาติหวานเนาะครับเนาะ รสชาติหวานนี่กินกับแจ่วขมนี่สุดยอดเลย แต่บ่ต้องหวานหลายนะครับหวานพอดีดีนี่ระหว่างรอเราก็มานี่ครับ แนว บำรุงโลหิตเนาะครับเนาะเย็นเย็นแก้วก็เย็นโอ้ยพู้นน่ะ ใส่จักบาทหนึ่งเนาะนี่มาบัดนี้เราก็มาได้เวลานี่ครับโชว์แก้วแล้วครับนี่ครับ แจ่วเป็นแจ่วขมเนาะครับเนาะใส่แต่บีบ่ใส่เพี้ยเด้อครับเด้อเพราะว่า เพี้ยบ่ค่อยปานใดเนาะ อ่าสุกแล้วเราก็ตักออกมาครับบัดนี้โอ้ยเบิ่งเสือพี่น้องเอ้ย เด้งดีขนาดพู้นน่ะ ยำนี่เด้งกึบกึบพู้นแหล้ว มาสิมาซิมให้เบิ่งบัดนี้ บางซิมกล้องสูงโพดพู้นน่ะแก้วโอ้ กล้องสูงเกินไปเราก็เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อปรับกล้องลดลงมาสิบ่เห็นตอนยำเนาะครับเนาะนี่ ทั้งแซ่บทั้งร้อนบัดนี้โอ้เด้งกึบๆยำปึ๊บมาครับมาครับกินด้วยกันครับสวัสดีครับไปหาเฮ็ดกินเหมือนกันนะครับเด้อ